เฮ้ย นายปาโต้สอง นายมีอะไรจะคุยกับฉันไหม เออ ก็ไม่มีนะ แล้ว เราจะคุยอะไรกันดี ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย นั่นอะไรอะหลังนาย เอ้ย มังกรสามหัวที่ บี เอ็กซ์ ที วี สร้างมาที่นี่ได้ยังไง ใช่ใช่ใช่มังกรสามหัวที่เทพเจ้า บี เอ็กซ์ ที วี สร้างมาที่นี่ได้ยังไง แย่แล้วตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วพวก ฮะ เกิดเรื่องใหญ่อะไร ตอนนี้เนี่ยโลกเทพเจ้าปาโต้กำลังโดนโจมตี เราต้องรีบไปช่วยนะ โอเค ได้เลย เดี๋ยวเราจะไปตามแก๊งปาโต้ตัวอื่นๆนะ โอเค โอเค พวกเราแก๊งปาโต้เกิดเรื่องใหญ่แล้ว เกิดเรื่องใหญ่อะไรเหรอ ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้เนี่ยโลกของเทพเจ้าปาโต้กำลังโดนโจมตี เราต้องรีบไปช่วยเขานะ อีกแล้วเหรอ โลกเทพเจ้าปาโต้ทำไมโดนบ่อยจัง ไม่รู้เหมือนกันสินั้นเราไปช่วยกันเถอะ โอเค แล้วใครจะไปบอกปาโต้เก้าล่ะ เดี๋ยวให้ฉันไปเอง โอเคได้เลยปาโต้หนึ่งเดี๋ยวพวกเราไปก่อนนะ ใช่ใช่ใช่โอโอเค เดี๋ยวฉันจะไปบอกปาโต้เก้า ลัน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 ลังที่นี่เย็นสบาย เย็นสบายดีนะ เฮ้ยนั่นใครอ่ะเอ้ยปาโต้หนึ่งนี่ แย่แล้วปาโต้เก้าเละโลกเทพเจ้าปาโต้โดนโจมตี อีกแล้วเหรอทำไมมันโดนบ่อยกันนักกันหนาโอเคนั้นฉันต้องไปช่วยแล้วสินะ โอเค โอเคไปกัน ท่านเอ่อเจ้าว่าวหกแกพร้อมที่จะสร้าง ตัวตนของท่านว่าวเจ็ดแล้วยัง พร้อมแล้ว โอเค ถึงแกจะสู้ข้า ถึงแกจะตัวเล็กกว่าข้าแต่แกก็มีพลังสูงกว่าข้าทำให้แกกลายเป็นลูกพี่ของข้าซะงั้น โอเค เราไปสร้างท่านว่าวเจ็ดกันเถอะ มาแล้วเราได้สร้างท่านว่าวเจ็ดแล้วดูหน้าตาที่แท้จริง นี่ นี่แหละท่านว่าวเจ็ดเราปิดบังใบหน้าไม่ให้ใครเห็นจริงๆก็ใช้ตัวโคสล็อกนี่แหละแต่ท่านว่าวเจ็ดมีหน้ากากที่ปกปกปิดใบหน้าไม่ให้ใครมองเห็นใบหน้าของเขา แล้วแน่นอนเราจะใช้ท่านว่าวเจ็ดไปจัดการพวกมัน โอเค โอเคนั้นเราจะรออะไรกันไปดูไปลุย เฮ้ยแกคือใครว้าข้าคือเจ้าแห่งนรกผู้ที่ข้าทำลายทุกสิบทุกสรรพสิ่ง เฮ้ยเจ้าแห่งนรกมาเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันต้องใช้พลังของเทพเจ้าคอยยังข้าจัดการมันแล้วสินะอ่ะอ่ะไม่ต้องมาพูดไอ้โง่แกพูดแบบนี้ต้องหาการหาเรื่องฉันแน่นอนนั้นเรามาต่อสู้กันเพื่อชิงตำแหน่งย่า เออว่ะอ่ะอ่ะอ่ะแล้วทีนี้แก แพ้ข้าว่ะอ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 ่ะ ไอ้ไอ้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยละมันมากระทิงน้อยของข้าเฮ้ยเจ้ากระทิงแกต้องไปฝั่งนู้นสิเฮ้ยแกต้องไปฝั่งที่ฉันเดินไปสิไม่ใช่ไปฝั่งนั้น เออไม่รู้เหมือนกันกระทิงสงสัยมันละผิดทางมั้งโอเคเราไปกันต่อเลย โอ้ยโอ้ยที่นี่มันที่ไหนเนี่ย ขอบคุณมากเลยนะเจ้าลูกน้องที่เอาไทรเซทอปของเทพเจ้าปาโต้มา โอเค พูดแล้วพวกเจ้าใช้อะไรในการล่ามันมาในเมื่อฉันเห็นว่าพวกมันได้ทำการ ไปอยู่ในโลกเทพเจ้าปาโต้ อ๋อพอดีว่ามันเผลอไงหลุดจากกลุ่มแล้วเราก็ได้จับพวกมันโดยการที่สะกดจิตให้พวกมันมึนๆแล้วมาที่นี่ ว้าว ขอบคุณเจ้าลูกน้องทีนี้ฉันจะประดิษฐ์พวกมันเนี่ยอ่ะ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 ว้าอ่ะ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 ฉันจะประดิษฐ์ไทรเซทอปร่างโหดโหดว้าอ่ะอ่ะอ่ะและเอามาต่อสู้กับไอ้พวกนั้นว้าอ่ะอ่ะสะกดจิตไอ้ไทรเซราทอปไม่ อ่า เป็นไงล่ะผลงานชิ้นโมเดลของข้า ถึงแม้มันจะดูเหี่ยเหี่ยหน่อยแต่ข้าบอกได้เลยว่าครั้งหน้าข้าจะสร้างตัวละครให้มันดีๆกว่านี้สะกดจิตไอ้ไทรเซราทอปให้มันดีๆกว่านี้แล้วมันก็จะกลายเป็นตัวที่แข็งแกร่งมากๆเอออ่ะอ่ะ แล้วทีนี้แก๊งเทพเจ้าปาโต้มันจะต้องแพ้ว้าอ่ะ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  เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปโปรดติดตามชมตอนต่อไป